อ๋อ
มีหลายเลย
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เห็ดเนาะครับเนาะ
แห้งนะ
โอ้ เห็ด เห็ด
บ่เล่นน้ำเปียก
บ่ได้ดักตุ่มนำบ่ครับ ดักตุ่ม
บ่ บ่ ผมบ่ได้หาหยังมา
หาเบิ่งแต่เห็ดซื่อๆ เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ๋อ ขอบ
ครับผม ครับผม ซอยกันเนาะ
ฟืนไฟขยงขยะด้วยครับเด้อ
ครับผม ครับผม ครับผมแต่ว่าขยะผมบอกอยู่
ครับ ครับ
พวกหาเห็ดนี่ พยายามเก็บไปถิ่มมันแน่
ครับ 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 ครับ
บ้านน้องเมฆ ครับผม
พยายามประชาสัมพันธ์บอก
ครับผม ผมบอกอยู่ บอกอยู่เลยครับผม ครับผม แม่น แม่น แม่นครับผม
เรื่องของขยะคนต่างถิ่นย้ายเข้ามา
ครับผม
แม่น เฮารักษาใน
ครับผม ครับผม เพราะว่ามันเป็นที่ท่องเที่ยวเฮานะ แม่น ท่องเที่ยวขึ้นไปแม่นบ่ล่ะ ครับ แต่ผมบอกอยู่ครับผม ครับผม ครับผม เดี๋ยวไปครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้ ไปหาหยังเนาะ
มันลัดเอาแมงดาได้เดี๋ยวนี้
ได้
ปลา
ได้
ปลา ปลากัง
เดี๋ยวไปข้างหน้า ไปสา
ไปสาปลากัง
สี่คนนี่แหละ
โอ้ ใส่ละ ไอ้ตุ่มเจ้าไปใส่ละ
ผมมีตุ่มนี่นี่
โอ้ อ๋อ เนี่ย ตางเอาเลยบ่
โอ้ ตาตะบงหิน
โอ้ ครับ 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 นี่ โอ้ โอ้ย
เอาไปเฮ็ดจั่งใด
เจ้าตางเอาบ่
เออ
สาเอานี่จะได้ โอ้ นี่อุปกรณ์
โอ้ นึกว่าดักตุ่มมือเขา
บ่
โอ้ หลายๆ เนาะครับเนาะ
ใช่ล่ะ
นี่ค่ะ ปลาคอกั้ง
พุ่นน่ะ
โอ้ ได้ปลากั้ง
ปลาคอหลาย ปลาคอกั้ง
สาปลากั้ง
สี่เท่า สาน้ำบัวมันหยัง
ครับ ไอ้หนอกมันไทยเนี่ย เอา
เออ ไปแล้ว สามสบายแล้ว
บ่ได้เลยบ่ มันมีดา
บ่เห็น มีแต่ปิงที่สิหลาย
ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับ
มันพอ
มันพอจ้ะ
อ๋อ
วัดทุกคนเนี่ย
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ครับ
บ่ได้ก่อไฟก่อหยังเนาะ
บ่ บ่
อ๋อ ครับ
นี่ละ
เด้อ